แฉยับโกงสอบกลางระบบราชการที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ ฉลาดเกมโกงกลางระบบราชการศูนย์สอบธรรมศาสตร์แฉยับเตือนหน่วยงานระวัง ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องโอ้โหเมื่อเพจ Facebook ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ได้ออกมาแฉหมดเปลือกถึงกลโกงการสอบราชการที่พัฒนาไปไกลพร้อมเตือนทุกหน่วยงานทั่วประเทศให้ระมัดระวังจะตามไม่ทันเทคโนโลยีการโกง และอาจกลายเป็นขายวัวขายนาส่งทุยเข้าระบบราชการ รายงานข่าวระบุว่าศูนย์สอบธรรมศาสตร์ได้โพสต์ภาพและข้อความตั้งคำถามที่จี้ใจดำสังคมว่าฉลาดเกมโกงหรือขายวัวขายนาส่งทุยเข้าระบบราชการ โดยมีเจตนาเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเตือนหน่วยงานที่จัดสอบให้เฝ้าระวังเพราะการโกงสอบรับราชการอาจระบาดไปถึงระดับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้ ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศูนย์สอบที่จับทุจริตได้มากที่สุดยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีรายชื่อบุคคลที่ทุจริตหรือคาดว่าจะทุจริตรวมถึงญาติพี่น้องของผู้ทุจริตอยู่เป็นร้อยรายชื่อและใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตรวจสอบเฝ้าระวังอยู่เสมอ เจาะลึกกลโกงโจรภายใน เวอร์ซัส โจรภายนอกใครอันตรายกว่ากัน การโกงการสอบราชการนั้นเกิดขึ้นจากบุคคลสองกลุ่มหลัก หนึ่ง โจรภายในพวกนี้จะแฝงตัวอยู่ในคณะผู้บริหารหรือคณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสอบเช่นการออกข้อสอบการตรวจข้อสอบการสอบสัมภาษณ์การตรวจเอกสารและการประกาศรายชื่อซึ่งเป็นช่องทางที่ยากต่อการตรวจสอบ สอง โจรภายนอกพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานแต่จะใช้กลวิธีในการทำให้สอบได้โดยมีขบวนการที่เป็นระบบมีนายหน้าติดต่อกับครอบครัวของผู้สอบโดยมีอัตราการจ่ายเงินสูงถึง สามถึงแปด แสนบาท ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมากลุ่มขบวนการพัฒนาวิธีการโกงจากเครื่องส่งสัญญาณแบบสั่นมาเป็นอุปกรณ์ติดซิมโทรศัพท์ขนาดเล็กกว่ากล่องไม้ขีดไฟ และปัจจุบันพัฒนาไปอีกขั้นเป็นอุปกรณ์ติดอยู่ในบัตรคล้ายบัตรเครดิตพร้อมหูฟังขนาดเม็ดถั่วดำที่ฝังอยู่ในหูของผู้สอบ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้สามารถซ่อนในจุดต่างๆเช่นในเป้ากางเกงหรือใต้หน้าอกทำให้เครื่องสแกนโลหะตรวจไม่พบ ศูนย์สอบธรรมศาสตร์สู้ไม่ถอยแม้ติดหนี้ก็ยอมแฉเพื่อสังคม ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ยืนยันว่าแม้จะไม่สามารถตรวจจับอุปกรณ์ได้ทั้งหมดแต่จะใช้วิธีการตรวจสอบจากผลเฉลยข้อสอบที่ผิดปกติซึ่งมีโอกาสที่ผู้สอบจะตอบผิดเหมือนกันถึงหนึ่งในหลายล้านพร้อมทั้งมีการกลับไปตรวจตัวต้นฉบับข้อสอบและกระดาษคำตอบเพื่อหาพิรุธ